เอาละฮะนี่เราก็มาอยู่กับ City Hatchback นะฮะถือว่าเป็น City Hatchback รุ่นแรกของโลกเลยโหน่าตื่นเต้นนะครับผมหมายขอรูปไลท์เนี่ยนะว่าเป็นรถที่แบบเปิดตัวที่แรกในโลกนะครับเพราะปกติ City เนี่ยเขาจะมีแต่ตัวถังซีดานที่เรารู้กันนี่เป็นครั้งแรกที่เขาเพิ่มทางเลือกให้เป็นรุ่น Hatchback นะฮะแล้วก็การทำตลาดเนี่ยเขาจะทำตลาดแทน Honda Jazz เดิมซึ่งก็ขอแสดงความเสียใจกับแฟนๆ Jazz ด้วยนะฮะแต่ว่าเขาอาจจะมีที่เด็ดด้วยนะ City Hatchback มาดูกันเลยฮะที่เราเห็นเนี่ยเป็นรุ่น อาร์ เอส คือเขาจะเป็นแบบมีสามรุ่นย่อยนะฮะของสำหรับ City Hatchback ที่เขามาโชว์เนี่ยจะเป็นสีแดงคล้ายๆตัวซีดานที่เราคุ้นเคยกันนะฮะแล้วเป็นสามรุ่นย่อยนี่เป็น อาร์ เอส ก็จะให้ล้อแม็กสิบหกนิ้วนะฮะถือว่าด้านหน้าเนี่ยไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับแบบ ไฟจะเป็น แอล อี ดี นะฮะส่วนโค้งต่างๆของฝากระโปรงเหมือนกันทุกอย่างนะฮะก็ถือว่าใช้ตัวถังร่วมกันนะฮะ มาดูประตูหน้านะด้านข้างนะฮะเขาก็จะเหมือนรุ่นซีดานอีกนะฮะคือไม่มีการแตกต่างอะไรกันนะฮะหรือคุ้นเคยกันดีแต่เรามาดูตรงนี้เลยฮะ นี่คือความแตกต่างของรุ่นแฮชแบ็กนะฮะส่วนท้ายเขาจะเนี่ยลาดเทลงมาผมดูแล้ว ลงตัวดีนะผมชอบนะชอบมากกว่าที่คิดหลังจากก่อนนั้นเนี่ยเรามีเห็นในรูปของ spy shot อะไรต่างๆนะฮะและรูปการพรางตัวเนี่ยพอเห็นคันจริงผมรู้สึกว่า พูดตรงๆจากใจผมนะผมว่าผมชอบมากกว่ารุ่นซีดานด้วยซ้ำไปนะฮะแต่เส้นสายต่างๆเขาจะสวยงามมากเลยมาดูเปิดดูท้ายกันดูเลยนะฮะ นี่ฮะ ผมว่านอกจากความสปอร์ตแล้วเนี่ยความแฮชแบ็กอย่างที่รู้กันคุณจะได้ในเรื่องของอรรถประโยชน์ด้วยเบาะ พับได้นะฮะ โอ้โหใช้ได้ผมขอพับหน่อยฮะ ซึ่งเขาบอกเลยว่าตัวซีดานพับเบาะไม่ได้นะฮะถ้าคุณอยากจะพับเบาะคุณต้องมาเล่นตัวแฮชแบ็กเท่านั้นซึ่งอย่างที่เห็นนะฮะนอกจากลุคที่แตกต่างและความสปอร์ตแล้วคุณก็ได้เรื่องของอรรถประโยชน์ด้วยซึ่ง อย่างที่เห็นนะครับว่าการพับเนี่ย ลักษณะของเบาะจะราบเป็นพื้นเดียวกันได้อรรถประโยชน์เต็มที่นะครับผมว่าเจ๋งเลยนะครับนี้ เนี่ยได้อรรถประโยชน์เนี่ยความกว้างขวางผมไม่แพ้พวก crossover ขนาดย่อมๆเลยทีเดียวนะฮะ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นของ City Hatchback นะครับเส้นสายต่าง ผมว่า ประตูบานท้ายเขาเนี่ยเขาจะไม่ลาดมากเกินไปซึ่งผมว่าเป็นข้อดีเพราะเป็นประตูบานท้ายที่มันลาดเกินไปเนี่ยบางทีเราใส่ของมันจะติดด้านบนแต่คันนี้เนี่ยเขาจะมีแนวค่อนข้างตั้งนะครับผมพูดได้เลยว่าการบรรจุสิ่งของต่างๆน่าจะทำได้ดีครับน่าพอใจมากทีเดียว แล้วก็นอกนี้ส่วนท้ายเขาจะกระชับสั้นนะฮะโอเคครับว่า ถ้าการขนของในแนวยาวเนี่ยอาจจะเสียเปรียบรุ่นซีดานเล็กน้อย แต่สิ่งที่ได้มาคือพื้นที่ที่ใช้เป็นพื้นเดียวกันนะครับในการสัมผลสัมภาระด้านท้ายนะครับ จะทำได้ดีกว่านะครับ แล้วก็รูปทรงโดยรวมเขาจะกระชับสั้นดีกว่า เพราะ overhang เขาสั้นนะฮะทีนี้สิ่งที่หลายคนอยากจะรู้แน่นอนว่าการนั่งเป็นไง มาลองดูนะฮะถือว่า เบาะเขาเนี่ย ในรุ่น อาร์ เอส จะเป็นหนังขอบแดงทุกรุ่นนะฮะเหมือน Honda หลายรุ่น แล้วเชื่อไหมครับคุณผู้ชม มีที่วางแก้วตรงกลางด้วยนะฮะแล้วเป็นพนักแขนในตัวไม่เบานะครับเนี่ย ปกติเขาจะมีในรุ่นแบบ Civic Hatchback อะไรต่างๆนี่ถือว่า City Hatchback ก็ให้มาด้วยในแง่ของการใช้งานต่างๆนะฮะความกว้างขวางนะครับ ก็พูดได้ว่าระยะ headroom เนี่ยใกล้เคียงกับรุ่นซีดาน แต่มันจะได้ความโปร่งโล่งมากกว่าเล็กน้อย เพราะว่าข้างหลังเขาจะเปิดโล่งนะฮะ ผมดูแล้วก็ legroom คือพื้นที่ขาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะฮะคือข้างหน้าเขาก็ ปรับเบาะตามปกตินะฮะก็ถือว่าผมก็ความสูง ร้อยเจ็ดสิบ สังเกตว่า legroom เนี่ยเหลือใช้ได้เลยบางคนรู้สึกว่าเอ๊ะแฮชแบ็กเนี่ยมันจะทำให้ระยะช่วงขาเนี่ยสั้นลงไหมผมก็บอกได้เลยว่าไม่สั้นลงนะฮะในการนั่งจริงเนี่ย ระยะพื้นที่ต่างๆของผู้โดยสารด้านหลังถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมแล้วก็ปลอดโปร่งกว่ารุ่นซีดานด้วยซ้ำนะครับการตกแต่งโดยรวมยอดเยี่ยมฮะชุดหนังอย่างดีนะฮะแล้วแต่รุ่นย่อยนะครับอย่างว่านี่คือรุ่น อาร์ เอส ตัวท็อปนะฮะ ก็ถือว่า ตกแต่งได้ดีนะครับผมถ้ามาลองวัสดุการประกอบต่างๆ นี่ก็ไว้เนื้อเชื่อใจได้เห็นกันมาจาก City ตัวซีดานแล้วนะฮะทีนี้มาดูด้านหน้ากันสักหน่อยนะฮะไหนๆดูกันรอบคันขนาดนี้แล้ว City Hatchback ผมก็ถือว่าไม่ต่างจากตัวซีดานเดิมนะคือพวงมาลัยทรงสปอร์ตมาตรวัดอะไรต่างๆ แล้วก็การตกแต่งโดยรวมก็ไม่ต่างกันนะถ้าดูด้านหน้าจะไม่ต่างกัน จุดต่างๆของเขาจะอยู่ที่ด้านหลังตามสไตล์แฮชแบ็กนะครับ ก็ถือว่ามีมาตรสปอร์ตที่ดีฮะผมรู้สึกว่า สาม รุ่นย่อยเนี่ยก็ต้องบอกว่า ตัวที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นตัว อาร์ เอส ซึ่งราคาเขาก็ทำได้ไม่ต่างจากตัวซีดานมาก แต่สิ่งที่ได้เพิ่มมาเนี่ยคือลุคความสปอร์ตที่แบบชัดเจนและเข้มขึ้น ซึ่งผมว่า คนไทยหลายคนน่าจะชอบรถทรงนี้มากกว่านะในความคิดผมนะบางคนอาจสง บางคนอาจเสียดายนิดๆว่าเอ๊ะแจ๊สไม่ได้มาซะแล้วจะเป็นยังไง ผมว่าคันนี้สามารถทดแทนได้นะ แล้วก็มีรูปทรงที่สวยงามไม่แพ้กันในอีกสไตล์หนึ่งของรถแฮชแบ็กนะครับ ส่วนเครื่องยนต์ก็แต่ยังอิงกับรุ่นซีดานนะครับ นั่นคือ พัน เทอร์โบ ฉีดเชื้อเพลิงโดยตรง ร้อยยี่สิบสอง แรงม้า ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีฮะ เพราะว่า เดิมจากเดิมมีแค่ซีดานเนี่ย เรามีตัวเลือกเป็นตัวแฮชแบ็กที่มีความสปอร์ตและการใช้งานที่จัดเต็มมากขึ้นแม้จะเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิม แต่ว่าประสิทธิภาพยังยอดเยี่ยมเหมือนเดิม ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับ รถระดับ Compact Car แบบนี้นะครับ City Hatchback ครับ ครั้งแรกในโลกครับ โอเค มาต่อกันอีกหนึ่งทีเด็ดของ City นะครับ นั่นคือ City Hybrid นะครับ หรือเขาที่ตั้งชื่อว่า City e:HEV นะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกของรถระดับ Sub Compact Car ที่ใช้ระบบ Full Hybrid นะครับ คือก่อนหน้าเนี่ยเขามี Hybrid มาแล้วก็คือ Jazz Hybrid แต่ถึงนั้นมันเป็นหนักไปทางระบบ ไฮบริดคู่ขนาน Parallel Hybrid เพราะฉะนั้นเขาถือว่าคันนี้เป็นครั้งแรกในแง่ของไฮบริดเต็มตัวนะฮะมาดูกันเลยครับมีทีเด็ดอะไรบ้างนะฮะภายนอกเนี่ยก็ยังใกล้เคียงกับรุ่นซีดาน อาร์ เอส นะครับแต่ว่าจุดเด่นคือตรงนี้ฮะ โลโก้เขาจะมีสีฟ้านิดหนึ่งนะฮะเผื่อใครเห็นบนถนนว่าสีฟ้าแบบนี้ก็พอคาดเดาได้เลยว่าเป็นตัวไฮบริดนะฮะเครื่องยนต์ไฮบริดเขาเนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์ที่มีเน้นกำลังของมอเตอร์ที่ค่อนข้างมากนะฮะหลักการการทำงานจะคล้ายของ Accord เลยถือว่าไม่เบาทีเดียวนะมอเตอร์มีหน้าที่ขับเคลื่อนเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ใช้เครื่องยนต์สันดาปในการสร้างกระแสไฟฟ้าแล้วก็ช่วยในช่วงความเร็วสูงเท่านั้นเองนะฮะเป็นคอนเซ็ปต์ที่น่าสนใจนะฮะก็ โลโก้สีฟ้าแบบนี้แล้วก็รอบคันเนี่ยคือผมก็จะขอบอกตรงๆว่าถ้ามองดูผ่านๆนะถ้าเราไม่ได้เห็นโลโก้อะไรเนี่ยรูปลักษณ์ต่างๆก็ยังใกล้เคียงกับตัว อาร์ เอส อยู่นะฮะแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งก็คือ เนี่ยเขาจะตกแต่ง อาร์ เอส มาสปอยเลอร์เต็มที่แล้วก็มี โลโก้ตรงนี้นะครับ อี เอช อี วี อาร์ เอส เป็นการบ่งบอกว่ารถคันนี้ใช้ขุมพลังไม่ธรรมดานะฮะเป็นพลังไฮบริดของ Honda เลยซึ่งเป็นครั้งแรกที่ติดตั้งมาในรถรุ่นนี้นะฮะซึ่งกำลังสูงสุดเนี่ยจะทั้งระบบอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบหกแรงม้าก็ถือว่าใช้ได้ฮะแรงดีทีเดียวแรงบิดจะเยอะฮะตามสไตล์มอเตอร์นะครับประมาณยี่สิบกว่ายี่สิบกลางๆค่อนไปปลายเลยประมาณกิโลกรัมต่อเมตรเขาตกแต่งสวยงามตามสไตล์ อาร์ เอส นะฮะอ่าข้างหลังก็โลโก้สีฟ้าเหมือนกันนะโอเคฮะ เห็นทั้งหน้าข้างหลังนะฮะ ผมว่าแน่นอนว่าจุดแตกต่างของรถรุ่นนี้คือผมขุมพลังดังนั้นเรามาดูเครื่องยนต์กันเลยครับนี่คือหน้าตาของขุมพลังไฮบริดของ City นะครับ City e:HEV นะครับอย่างที่ว่าเขาจะขับเคลื่อนด้วย มอเตอร์เป็นหลักแล้วก็ใช้เครื่องยนต์ในการเป็น ตัวรองนะครับก็คือขับเคลื่อนเฉพาะความเร็วสูงแต่ว่าหน้าที่หลักก็คือสร้างกระแสไฟฟ้าก็เป็นหลักการที่น่าสนใจนะฮะ กำลังทั้งระบบที่ผมพูดไปแล้วก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบหกแรงม้านะฮะ แต่สิ่งที่น่าสนใจคืออัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะครับเขาบอกสามารถทำได้ดีสุดถึง ยี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรสูงมากนะฮะเพราะก่อนหน้านี้ก็มีคู่แข่งบางรายใน Eco Car ก็ทำได้ประมาณยี่สิบหก แต่ไฮบริดตัวนี้ทำลายสถิติแล้วฮะยี่สิบเจ็ดกว่าๆเลยทีเดียวถือว่าในแง่ความประหยัดนี่ไว้ใจได้ฮะแล้วแรงบิดที่สูงก็มีอัตราเร่งที่ดีแน่นอนนะครับ แน่นอนครับว่าสิ่งที่มีนอกจากขุมพลังไฮบริดแล้ว City Hybrid รุ่นนี้เนี่ยเขายังติดตั้งระบบ Honda Sensing มาเต็มระบบนะฮะเรามาดูข้างในกันเลยครับ ซึ่งระบบต่างๆเนี่ยเขาติดตั้งมาให้ครบครันนะฮะใน Honda City Hybrid รุ่นนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการชนด้านหน้าแล้วก็ชะลอความเร็วอัตโนมัตินะฮะแล้วก็ระบบรักษารถให้อยู่กลางเลนอะไรต่างๆเนี่ยคือเราไม่ต้องรอให้รถมันออกนอกเลนเขาจะ รักษารถให้อยู่ในเลนที่ผมใช้งานกับ Civic Hatchback มาแล้วซึ่งถือว่าเท่าที่อ่านมาเนี่ยเขามีติดตั้งให้แทบทุกรายการนะแล้วก็ Honda Lane Watch นะแบบจะมีกล้องมองทางด้านซ้ายนะครับก็ติดตั้งมาให้เหมือนกัน ซึ่งน่าดีใจฮะที่ระบบ Honda Sensing เนี่ยในที่สุดก็จะได้มาติดตั้งในรถยนต์ระดับ Subcompact แล้วก็ Eco Car เช่นนี้ถือว่าเป็นอะไรที่เหนือชั้นมากนะฮะ ก็เขาจะมีเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็ Cruise เอ่อ Cruise Control Adaptive ใช้ตรงนี้นะครับ รักษาระยะห่างข้างหน้าได้ ตามสะดวกนะครับ แล้วก็ อ่านี่ครับรักษาระยะห่างข้างหน้าได้ แผงหน้าจอแบบดิจิตอลนะฮะอะไรต่างๆ ก็ถือว่าเป็นการนอกจากเครื่องยนต์แล้วเนี่ยสุดล้ำของเขาแล้วเนี่ยเขายังใส่ระบบความปลอดภัยมาเต็มพิกัด มันก็เป็นจุดเด่นที่ยอดเยี่ยมนะครับของ เอ่อ City Hybrid รุ่นนี้นะครับ ในแง่การตกแต่งโดยรวมแล้วเนี่ยก็โอเคครับ อาจจะไม่ต่างจากเอ่อ City อาร์ เอส รุ่นก่อนหน้านี้เท่าไหร่นักนะฮะก็คือทรงสปอร์ตเขามี Paddle Shift มาให้นะฮะ การตกแต่งโดยรวมก็โอเคครับ ก็มีชุดหนังบ้าง พื้นที่ก็ถือว่าพอเพียง แล้วก็เหลือเฟือสำหรับรถยนต์สไตล์ Subcompact นะครับ ก็เดี๋ยวเรานั่งด้านหลังดูกันนะครับ ครับด้านหลังเขาก็ให้แอร์ด้านหลังมาด้วยเย็นทั่วถึงนะฮะตัวเบาะก็นั่งได้สบาย แต่ว่าอย่างที่เราทราบกันนะฮะหรือเห็นมาแล้วจาก City Hatchback นะฮะเบาะก็ยังคงไม่สามารถ พับลงมาได้อย่างที่ผมว่านะถ้าอยากจะพับได้ต้องไปที่ City Hatchback เท่านั้นนะครับ แต่ว่าการตกแต่งโดยรวมก็ถือว่ากว้างขวางครับเพราะเขาเป็น สมเป็นรถที่ทำตลาดรุ่นนี้มานานนะเขาก็รู้ว่าลูกค้าต้องการอะไร มีความกว้างขวางออปชันที่ดีแอร์แถวหลังเย็นทั่วถึงนะฮะการนั่งผมโดยรวมรู้สึกว่า โอเคฮะก็คือเทียบเท่ากับรุ่น อาร์ เอส เดิมนะครับสิ่งที่เขาเพิ่มมาหนักไปทางเครื่องยนต์กับระบบความปลอดภัยและระบบการใช้งานมากกว่าครับหลังจากที่เราดูรอบคันแล้วเนี่ย City e:HEV ผมมีความรู้สึกว่าด้วยขุมพลังแล้วก็ออปชันที่เขาให้มาโดยเฉพาะ Honda Sensing เนี่ยทำให้รถคันนี้มีทั้งสมรรถนะการประหยัด แล้วก็ออปชันที่ยอดเยี่ยมนะครับถือว่าน่าสนใจมาก แน่นอนว่าราคาจะต้องสูงกว่าตัว City อาร์ เอส ทั่วไปอยู่บ้าง แต่ผมว่าคุ้มค่าสำหรับการที่เราได้ออปชันและความปลอดภัยต่างๆรวมถึงขุมพลังที่ประหยัดสุดๆ แบบนี้นะครับแต่จุดที่ผมติงอยู่บ้างก็คือผมมีความรู้สึกว่า รูปทรงโดยรวมของตัวรถเนี่ยน่าจะมีความแตกต่างจาก City อาร์ เอส ดั้งเดิมนิดหน่อยเนาะเพราะว่าดูเผินๆเนี่ยแทบไม่ค่อยต่างกันเลยไม่ว่าเป็นล้อแม็กแม้โลโก้จะเป็นสีน้ำเงินบ้าง แต่ผมว่าก็ไม่ค่อยแตกต่างอะไรกันมากเพราะเนี้ยในแง่ของรูปลักษณ์เนี่ยอาจจะไม่ได้ฉีก แตกต่างจากรุ่นเดิมมากมายชัดเจนนะครับแต่ว่าในแง่ของขุมพลังแล้วก็ระบบ Honda Sensing เนี่ยจะทำให้ Honda City Hybrid รุ่นนี้เนี่ยมีความแตกต่างและเหนือชั้นกว่าคู่แข่งอย่างแน่นอนครับ